เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งไอ้เตอร์ เพราะว่าเจ๋งกว่าชาบูอีกใช่ป่ะ หมูกระทะ เสี่ยเบนซ์จัดให้ เดี๋ยวก่อน
อ่ะกุ้งใครจะเอา เบนเอากุ้งแล้ว
ละมุนลิ้นละมุนลิ้นยังล่ะ
จะเอาอะไรอีก
เขากินกุ้งเขาก็ไม่เคยปอกเปลือก
เพราะว่าขี้เกียจ
เหมือนจะ เหมือนจะได้กินคนเดียวด้วยกุ้ง
แม่กินไปตัวนึง
ไหนดูกุ้งหน่อยดิ
เพราะว่าขี้เกียจใช่ไหม
เออ
อืมก็ไม่อยากกินนะ
โอ้โห
อ่ะ
นั่นแหละลูกแคลเซียมล้วนๆละมุนมากมันขี้แตกนะเธอ
น่าจะคิดถึงตอนนอน เป็นเรื่องของตอนนอน เขาจะนอนกัน
อืม
เมื่อวาน
หันหันไปดูวิวกันบ้างหรือยังเนี่ย
นี่ไงวิวพ่อ
<laughs>
เนี่ยวิวชัดแจ๋วเลยเนี่ย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อ่า
ยังไม่แหงหน้าจาก กระทะกันเลยเนี่ย
เนี่ยวิวเนี่ย
ดูแล้วดูหลายรอบแล้ว
เขียวๆเขียวๆเนี่ย
แต่ฝั่งนู้นไม่
ก็จะกินเลยนะคะ ตอนนี้ชัด
แตกเข้าไป
ไหนดูดูในถ้วยหน่อยดิ
โอ้ยฟินเหลือเกินเย็นมาก
เป็นไงบ้าง ไหนดิ
อืม
อือผักล้วน น้ำตาจะไหลลูกเอ้ย
เด็กๆเข้าไป โอ้เอาน้ำมาด้วยเอาน้ำมาเทใส่นี่ด้วย
น้ำเปล่าในบ้านเยอะแยะลูก
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อันนั้นต้องพักตรงไหนเนี่ยกระทะต่อไป พอพอพอก่อน เอาหมูชิ้นนี้นะ หมูชิ้นนี้นะ <laughs> เน้นหมูชิ้นนี้นะ
บทร่วมสาบาน
มันเป็นไฮไลท์ ชิ้นนี้ใครจะแบ่งใครมั่ง ทำไมมีคนแย่งกันขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นสามชั้นที่ติดหมูกระทะมา <laughs> เอ้ย
เหลืองแล้วเนี่ยเนี่ย
เออ เอากรรไกรมาตัดครึ่งเลยปะ
เหลืองแล้วเนี่ยโอ้
จะได้จบๆกันไป
โอ้ให้เบนโนไม่เคยกินหรอกหมู
<laughs>
แต่ให้มันแบบว่าเป็นเกรียมก่อน
เออเกรียมๆหน่อย
เกรียมจะเหลือง
ถ้าเจงไม่กินแล้วเจงจะมายุ่งอะไรอ่ะ
กรอบๆอืม
อ้าวคุยอะไรอ่ะ
ไหนดูดิดูหน้าตามันดิเป็นไง
หมูกรอบ
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
หมูยังอีกนะหมูสันคอ
หายัง
เอาเลยกินได้แล้ว
อ่ะ
หมูสันคอยังอีกนะ
กูว่าแล้ว <laughs> ใครชนะให้มัน อ่ะเบนซ์จัดลองจัดหน่อยดิ
เดี๋ยวตีมันต้องกับพริกด้วย
ถ้าเล็กแปลว่าน้ำจิ้มน้อย
เหรอ
ทีเด็ด
ไฮไลท์เขาอะไรเนี่ย ขั้วหัวใจถูกตัดเรียบร้อยแล้ว
ไหนดูดิตัวโอ้ชิ้นเนี้ย
โอ้
เนี่ยโอ้เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ท่ามกลางบรรยากาศนะครับจัดแล้วตอนนี้
อ๋อ
เกรียม
เย้
นี่พักนี่แหละ
แปลก
ใส กูถ่ายรูปไม่ทันเนอะ เสียงอะไรเมื่อกี้ลูก เสียงใคร
ร้องฝนจะตก
ฮะ เฉวยโอกาส
ฮะ
แม่อุตส่าห์นั่งเงียบตัวเองก็ไปรู้ทันอีก
โอ้โหหูพี่ดีอย่างก็หูอะไร
แม่เติมไม่เป็น
เล่นตีคิมเหอนี่หว่า
สดไม่มีกลิ่นได้ไง ก็มันอยู่ในอยู่ตรงนี้มันจะไปมีกลิ่นยังไงก็นอน
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วลูก
หนาว
โต้นาฬิกาดิ
ยังไม่สองทุ่มเลย
สองทุ่มแล้ว
ฮะ
สองทุ่มเนี่ย
อยู่ไหมล่ะ
เราจะนอนกันตอนสองทุ่ม
โอ้วันนั้นนอนสองทุ่มครึ่งอะนอนไปแล้วเนี่ย
หมดไปกี่โลละหมูอะ
บอกเลยว่า
ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลย
ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลยกูบอกให้
เฮ้ย พูดเป็นเล่น งานเข้าแล้วกู
ไม่เอาแล้วแม่
เรื่องสู้หนาวไม่ไหวแล้ว ปิดงานปิดงาน ปิดงานหมูกระทะ ไม่ได้เก่งหนาวนะหนาวจริงๆ